봐봐 너무 차가운 내 맘을
ไม่ดีเว้ยพี่ก็แบบโคตรเครียดเลยอะ
แต่มันก็ได้แล้วใช่ปะ
มันไม่ได้ไง
ครูก็เปลี่ยน
ไม่พี่เปลี่ยนไงแล้วพี่รู้สึกครูเขาก็บอกว่าแบบ คือพี่เรียนกับครูใช่ป่ะแล้วพี่ก็แบบรู้สึกเหมือนครูเขาก็แบบ
อยากให้ได้
อืมพี่รู้สึกไม่ดีไม่ดีเลยเพราะว่าแบบคือเปลี่ยนโน้ตแบบ คือเขาก็คิดโน้ตมาแบบเราคิดโน้ตกันอะท่อนท่อนแรกคือแบบเปลี่ยนโน้ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อะร้องไม่ได้เลยเว้ยคือพี่อะร้องแล้วมันเพี้ยนเว้ยแล้วพี่ก็แบบพี่ก็หงุดหงิดตัวเองแต่ครูเขาก็บอกว่าพี่แบบไม่มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เครียดมากเลยอะจนแบบสุดท้ายคือพี่ก็ร้องไม่ได้แกเข้าใจป่ะ
เครียดเครียด
คือตอนเนี้ยพี่ก็ร้องไม่ได้เว้ย
ครูก้อย คิดอะไรให้จันจะทำเพลงแต่เราไม่ได้ทำอะไร เครียดเลย
คือมันมันรู้สึกไม่ดีเว้ยแก
เดี๋ยวครูก้อยปอบผ่านแล้วเธอ เออมันก็เป็นเหมือนกันแหละ
เฮ้ยเอมถามจริงถูกถูกชมว่าดีนี่คือ
ไม่ใช่บอกว่าตอนกลางวันเครียด กลางวันกลางวันร้องไห้
ไม่ตอนหมายถึงตอนที่ถูกชมว่าดีนี่คือเพลงอมพระจริงเหรอ
เปล่าอย่าพีดอย่าพีด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ็มอะเหรอเครียดตอนกลางวัน
เออ
เห็นอยู่ ตอนไม่ได้ร้องไห้ใช่ป่ะ
ร้องไห้แต่ว่าแบบแค่แบบแกะแล้วก็หยุด
อ้าวจริงเหรอ
มันไม่มีคนปลอบไงถ้ามีคนปลอบมันก็จะยาวแต่ว่าแบบ
ใช่
พี่บอกให้พี่ภูมิกับปูนออกไปก่อนไงแบบออกไปอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่คนเดียวเครียด
อ่า
ไม่ว่าเรารู้สึกไม่ดีเว้ยเพราะว่าแบบ คือเรารู้ว่าครูเขาแบบเซ็งอะ
ตอนเย็นๆที่ออกมาทีหลังใช่ไหม
จริงเหรอ
เออเรารู้ว่าครูเขาแบบเราต้องเซ็งเซ็งเราเว้ยเพราะเราร้องไม่ได้แกเข้าใจปะ เออเราร้องโน้ตที่เขาทำให้แบบตอนที่เราโน้ตไม่ได้ร้องมาสามวันแล้วมันก็ยังร้องไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าทำไมร้องไม่ได้เว้ยก็ร้องไม่ได้
ภาษาเหรอ
ไม่ใช่ภาษานเว้ยคือแบบคือมันต่ำใช่ไหมแล้วก็เลยคิดลายร้องลายเว้ยแล้วก็แบบร้องแล้วมันก็ไม่ได้แกเข้าใจว่าร้องยังไงคือมันเป็นเป็นโน้ตที่แบบเหมือนแกร้องแบบหน่วงอะแล้วมันร้องยังไงมันก็ร้องไม่ได้ไอ้ลายนั้นอะแล้วเราก็ร้องทั้งวันเว้ยเราก็ฟังทั้งวันเราก็ยังร้องไม่ได้อยู่เว้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าครูเขาอะ
อ๋อ
เซ็งเว้ย เราเลยรู้สึกไม่ดีเว้ย
พี่อย่าคิดมากจริงครูก้อยอ่ะคิดให้จันทั้งเพลงจันบอกแล้วส่วนครูก้อยกระทืบเลยแหละจันแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าจันก็ยังร้องไม่ได้เลย
แล้วตอนแบบ ไม่เว้ยไม่ไม่แล้วแล้วตอนแบบ แล้วตอน
โหมันอึดมาก
แล้วตอนเรียน dance ตอนเช้าอ่ะเราก็ทำทำกับทำให้พี่เจดูใช่ป่ะครูเจดูใช่ป่ะแล้วพี่อ่ะตอนที่ทำให้ครูเจดูคือพี่ร้องแบบ ร้องเหมือนไม่เคยเรียนคือพี่ร้องแบบไม่ไม่มีลายแบบไม่ได้คิดอะไรที่ครู
เออ
แล้วครูเขาก็เลยมาถามว่าแบบ แบบแล้วแบบ คือร้องแบบเข้าใจป่ะคือร้องไม่ได้เพี้ยนแต่คือไม่ได้เอาอะไรที่เขาสอนมาใส่เลยอ่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่ใส่ใจเว้ยแต่เราอ่ะ
มันเป็นจำไม่ได้ตอนเรา
เราเออพอเราพอเราอ่ะมันอ่ะแล้วแบบ
performance จริงๆอะ เราจะลืมที่เราเรียน
เออแล้วเหมือนเราก็รู้สึกไม่ดีเว้ยแล้วเราก็แบบเครียดมากเลยอ่ะ ไม่รู้ดิแล้วมันก็อยู่คนละทีมกับพวกแกแล้วเราก็แบบมันไม่เจอใครเลยอ่ะเข้าใจปะวะแล้วแบบ ไม่แล้วครูแบบสอนเราครูคนเดียวสองเพลงใช่ป่ะเราก็ครูคนเดียวสองเพลงแล้วเราก็รู้สึกแบบ เราก็อยากร้องให้มันได้อะแต่โน้ตมันแบบทำไมร้องไม่ได้คือแบบตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเว้ย
นั่นแหละ มันก็คือประเด็นเดียวกับทุกเสียงประสานของฉัน
ร้องไม่ได้เว้ย ไม่แต่นี่คือมันไม่ใช่คือมัน ถามว่าประสานไหมแล้วพอพอครูพอเราก็เลยโอเคกลับมาร้องเมโลดี้ปุ๊บตอนเรียนร้องไม่ได้ร้องเมโลดี้ไม่ได้เลยเว้ยคือเหมือนแบบ
อ้าวลืม
โน้ตมันตีกันอะเข้าใจปะคือเลยกลายเป็นรู้ไม่รู้ว่าตอนนี้คือตัวไหนเมโลดี้เพราะว่าเปลี่ยนซะจนแบบเรางงไปหมดแล้วอะเราก็เลยแบบเครียดมากเพราะเราร้องไม่ได้
อ๋อนี่คือได้เพราะเพราะ perform performance
ไม่เพราะเราเขากลับมาร้องเมโลดี้ไงเราร้องเรากลับ
อ๋อเออดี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 
ไม่เรากลับมาร้องที่เราถนัด ซึ่งแบบ
อย่าเลยน้ำว่าถ้าอะไรไม่ดีแล้วแบบคือครูอ่ะเขาให้อันดีเรามาแหละแล้วครูเขาก็อยากให้เราได้เว้ยแต่ถึงไงมันยังไงมันก็ไม่ได้
แต่ถ้าเราไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องอย่างน้อย
เรารู้แต่
ยอมไหม
ที่ถึงได้เท่าที่
เข้าใจป่ะว่าครูเขาก็บอกว่าแบบร้องมาตั้งสามวันยังร้องไม่ได้เราก็รู้สึกไม่ดีป่ะวะเราแบบ
ก็บอก เข้าใจ
เหมือนแกแกก็เครียดป่ะวะเหมือนตอนหน่วงที่แกร้องคือพี่อะร้องทั้งวันเลยนะว่าไอ้โน้ตตัวเนี้ยแล้วพี่ก็ร้องไม่ได้พี่ก็แบบเฮ้ยเป็นอะไรวะทำไมร้องไม่ได้มันไม่ได้ยากแบบแต่คือโอเคคอร์ดมันอะยากเว้ยแล้วมันก็แบบมันยากแต่มันไม่ได้ยากขนาดที่เราทำไม่ได้ไงก็แบบเซ็งโอ๊ยหงุดหงิดตอนนี้ก็ยังหงุดหงิดอยู่ว่าตัวเองสุดท้ายคือต้องกลับมาร้องที่แบบ เหมือนเดิม
ที่ไม่ได้เรียนไป
อืม
เครียด
พรุ่งนี้โดนแน่ๆเลยอะ
โอ้ย
บ้า
กูกูก้อยก็ถล่มจันถล่มทลายคือกระทืบจันได้เลยอะวันนี้ที่เรา
ก็ถ้า ก็ถ้ามันโอเคเปล่าวะ
<laughs> ทำไม
จริงๆฮะคือแบบโอ้
คุณพี่พี่เจอคุณนิดไปตั้งแต่วันแรกร้องไห้เลย
คือ Kung Waw ก็รู้ใช่ไหมจะเป็นแบบว่า แบบอะไรนะ
จริงเหรอ
ก็ที่วันนั้นร้องไห้อะคือคุณนิดเป็น
ทำไม
<laughs> เป็นหลักก่อน ครูแบบคือเหมือนครูอาจจะพูดตรงอะพูดพูดแบบโดนอะแล้วแล้วเราก็เลยแบบ
เฮ้ยครูก็ก็ก็แบบ
อืม เออ
เราก็รู้สึกไม่คือเราไม่ได้เราไม่ได้อะไรตอนแรกเราแค่หงุดหงิดตัวเองแล้วสักพักเราเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยแบบสามวันจริงๆทำไมมันยังร้องไม่ได้วะแค่แบบโน้ตไม่กี่ตัวแบบมึงบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันเลยแบบไม่มีวินัยทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้ทำไมไม่ฝึกอะ บอก
แล้วแล้วเราเออเราครูครูอย่างงี้ว่าแบบว่าแล้วเราได้ลองทำเนี่ยแล้วเออก็นั่งก็นั่งแบบนั่งอยู่คนเดียว
แปลว่าอะไรรู้แล้วครูพูดว่าอะไรตอบรู้ไหมแปลว่ามันไม่พอ
ทำสมาธิ ไม่เขาบอกว่าเราเขาเราบอกว่าเรานั่งอยู่คนเดียวบอกว่าตอนที่ร้องอะคิดเรื่องอื่นอยู่หรือเปล่าล่ะไม่ได้คิดเรื่องไม่อะไรเงี้ยเขาจะเราก็แบบเราก็ต้อง
เหมือนกันด้วยครูดุมากเลยวิ่งเนี่ยครูดุมากเลยอะ
Kung Waw เหมือนกัน
คือแบบเขาบอกเขาบอกว่าเราอะทำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วพยายามพอหรือยังอะมันก็แบบ
ดูเออแล้วเรา จริงเหรอคนนี้เหรอคนนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูถูก
เออแสดงว่ามันก็ต้องฝึกอีกไง ก็ยังทำไม่ได้อยู่อีกไงคือแบบ
จริงเหรอ
เออไม่เคยคิดว่าครูนี้จะดุอะแล้วดุแบบ ดุร้องไห้เลยอะ
แต่ครูอู๋ไม่ดุแต่แค่แบบเรารู้สึกไม่ดีที่เราทำไม่ได้เว้ย
ใช่ก็เขาพูดอย่างนี้เว้ยจนร้องไห้อะแล้วเขาไม่ได้พูดยิ้มยิ้มด้วยอะเขาพูดแบบก็แสดงว่ายังทำไม่ได้แล้วก็แบบ
ในห้องเลยเหรอ คุณนิดเนี่ยนะ
เออ
บ้าหรือเปล่า
แล้วก็เราก็เลยแบบ
แล้วเราเจอครูอู๋สองเพลงนะเจอคุณนิดสองเพลง
เราแย่จังวะ
Kung Waw สองเพลงป่ะ
เออเขาเขาส่งเพลงหมดทุกคน
มันอย่างนั้นหมดอยู่แล้ว
เอาเหรอ
เออแต่จันคำ Kung Waw อะคำ Kung Waw จะเป็นคำที่ด่าแต่ว่า
แต่ Kung Waw ดูไม่ Kung Waw จิตใจดีมาก
ไม่ Kung Waw จะแต่ก็บอกว่าแบบ
ไม่ Kung Waw อะดุ
จริงเหรอ
ตอนเออตอนที่จันร้องไห้ Kung Waw ว่า
ก็ตอนตอนหน่วงพี่ไม่รู้สึกเหรอติ๊กต็อก
ครูไม่มาปลอบจันแล้วนะ แบบ ครูไม่มาตอบปลอบจันแล้วนะจันโตขนาดไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็จันรู้คือจันไม่ได้อยากร้องไห้แต่แบบว่าคือมันโมโห
ร้องในห้องเลยเหรอ
ไม่ร้องตอนซ้อมอยู่กับครูเลยแต่ก็บอกแต่ก็บอกจันอะโมโหตัวเองที่แบบมันร้องไม่ได้อะ
เออ
พี่อ่ะ
คือจำเมโลดี้ได้แต่มันร้องไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยแล้ว
พี่แบบ
น้ำโดนหนักเรื่องกินข้าวเลยอ่ะ
ครูก้อยก็บอกว่า
ทำไมอ่ะ
กินข้าว จะทุ่มทุนกับการ moonwalk ขนาดนั้นเดี๋ยวเมื่อกี้อีปอนคือเปิดกางเกงลงนี้
ไม่เอาก็ได้ครูไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เลยลูกครูก้อยอะถ้าหนูทำไม่ได้ไม่เป็นไรตัดทิ้งเลย แค่นั้น
แบบแล้วเราไม่มีเสียงใช่ไหมวันนี้แล้วเขาก็บอกว่าก็เนี่ยซ้อมแบบเนี้ยซ้อมไปซ้อมไปเลยมันมันก็บทสรุปคือมันไม่ได้อะไรเลย เสียงเราก็มันมีโดนทำร้ายอีก
แต่วันนี้คู่นี้ใจดีขึ้น กว่าวันที่ร้องไห้
ก็แกร้องได้แล้วปะวะ
ไม่รู้
วันนี้เราหนักสุดเลยตั้งแต่ตั้งแต่จันทร์อังคารพุธวันนี้คือแบบ ไคลแม็กเลยอะแบบโห
คลายแม็กทุกอาทิตย์อะของจัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้สามคนโดนยับหมดเลย
<laughs> มีทุกวัน
ทำไมอะ
นินทาครูเหรอ
ไม่ได้นินทา
เอ้ยโดนเตะที่รอบนึง
โอ้ แต่พรุ่งนี้เรารู้เลยเราพูดครูต้องมาเหรอ โน้ตตัวนั้นอะ
ของน้องครูก็จะเลยบอกไปเร็วจันไปซ้อมไปซ้อมเพราะว่าวันนี้ไปแล้วไป ไป แล้วเราเพิ่งเป็นค่ะค่ะแล้วก็บอกไป ครูก็รีบมากกลัวไม่ได้ สุดท้ายไม่ได้จริงๆไม่ได้
วันนี้พรุ่งนี้เดินมาวันนี้เราไปห้องน้ำกัน งงเอ้ยวันนี้ไปห้องน้ำไหม น้ำก็งงเว้ย
เออเออทำไมอะ
ครูจะเข้าห้องน้ำก็ได้ค่ะหนูไม่ไม่ไม่ปวดไม่หมายถึงเราไปซ้อมในห้องน้ำไหม
ตกลงซ้อมที่ไหน
ซ้อมในห้องน้ำ
วันนี้เหรอ
นั่งอยู่ตรงนี้สองคนต้องนั่งนั่งนั่ง
คนนี้ใจดีเหอะเคยเรียนคนนี้
โอ้ตอนนั้นเรียนก็ใจดีตอนกรุณาฟังให้จบไปใจดี
อ๋อก็เรียนเหมือนกันฮะ
ใจดีโอ้
ใจดีนะ
ใจดี
เออ
น้องก็
ใจดี
ทำไมมัน
เรียนน้องเรียนอยู่นอกสายตา
นางว่าต้อง มีนางรู้แล้วคุยอะ ต้องไปอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์มาเนี่ยแล้วก็ไปกินไอ้น้ำยาสับปะรดอะ
แต่ครูป่านอะใจดีมากเลยนะ
น้ำยาเปลี่ยนคนอะ อืม
ครูป่านครูก้องใจดีมาก
ครูครูก้องใจดีใช่
เอ้ยไม่ใช่ครูไก่
ครูก้องก็ใจดีครูไก่
ใจดีทุกคนอะจริงๆครูทุกคนมี
ก็ใจดี
เนี่ยยกเว้นเนี่ย
มุมใจดีและมุมใจร้าย
ครูนิดครูก้อย
ไม่ครูก้อยใจดี
ครูก้อยอะใจดีเว้ย
ครูก้อยใจดีแต่บางทีพอจัน คือคนอื่นอาจไม่โดนแต่พอจันนี่
ครูก้อยอะเขาเป็นคนละเอียดเว้ยเขาจะจี้
เออครูก้อยละเอียดมากเว้ย
เขาจะจี้
บิ๊กคอ
คำเดียวก็หยุดทางเพลงได้
ตอนที่เอ็มร้องเพลงไอเนี่ยเพลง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 ลูกทุ่งอะไรเอ็มอะร้องไม่ไม่ถนัดอะแล้วแกเขาจะหยุดทุกแบบหยุดทุกคำปะโอ้โหครูก้อยหนูตอนทำร้าย
ใจที่มี
ใช่หัวใช่หัว ชอบอะชอบชอบวงนี้ว่ะ
คือทุกครั้งที่ถ่ายมาเริ่มเพลงใหม่อีกแล้วอ่ะ
ครูก้อยครูก้อยจะ
แล้วแบบยาพิษคืออะไรรู้ป่ะ intro นาน แล้วแบบ intro นานใช่ป่ะแล้วแบบพอจะต้องร้องใหม่เปิด intro มาก่อนแล้วครูจะต้องร้องเป็นน้ำทุกรอบ
อันนี้รู้ไหม กว่า อุภาวพูด
อ๋อรอท่อนที่ภูมิ
โอ้ แซงทำเป็นดี
คอร์ส
บอกไม่มีไม่มีใครใหม่ ก็ต้องรอใหม่เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่า
เฮ้ยตลกอะ
แต่ครูแบบคือ
เฮ้ยแต่วันนี้พีคจริงตั้งแต่อยู่มาไม่เคยรู้สึกขนาดนี้มาก่อนหรอก
พี่พี่รู้สึกถึงหนูหรือยังว่าหนูเป็นแบบนี้ทุก
เอาเข้าใจ
ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองร้องเพลงแย่ขนาดนี้มาก่อนเลยคุณพระคุณเจ้า
อาทิตย์อะ
ไม่แต่แกร้องดีอยู่แล้วเว้ย
ช่วย ร้องเพลงร็อกทุกวันทุกคืน ไม่เคยรู้เลยว่าร้องไม่ได้เรื่องขนาดนี้
เราอยากรู้ว่าคนอื่นอะครูดุบ้างหรือว่ามีแค่ผู้หญิงที่เขาดุ แล้วแบบหนูไม่ได้คิดว่าบอกว่าไม่คิดหนูต้องเอาแบบต้องทำให้แบบถ้าทำอย่างนี้ทุกครั้งมันก็ไม่ได้อะไรเสียงก็ไม่มีเห็นไหมอะไรเงี้ย
เนาะ
เครียด
เออพูดถึงย้อนเพลงหาเว้ยหาจะร้องว่าถึงแม้ว่าฉันยังรัก
เครียด อยากอยาก
ใครใครก็รู้ก็ดูออก
อืม
อ๋อเนี่ยแต่จะไม่ยอมให้เธอร้องอีกต่อไปถ้าผิดเว้ย ย้อนกลับไปถึงตรงเปลี่ยนคีย์ตื้อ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 
ใช่เหรอ
ต้องไปโหตรงนั้นหน่อยว่าถึง เหนื่อยเชงเชงเหรอ เหนื่อยเชงเชงเหรอ บอกว่าบอกว่า
ถูกแต่ครูป่านเวลาเราร้องเพี้ยนชอบแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้นิดเดียวลูกอย่างเงี้ย
มีอันนี้ที่เจ็บที่สุดเว้ย
น่ารักอ่ะอ่ะอ่ะ ว่าว่าว่า
ครูนี่บอกว่าฟัง backing track ของพายังยังค่ะ โอเคเปิดปุ๊บไม่ต้องร้องนะ
อ่ะ
ฟังแล้วร้องคอไป ไอเราก็ intro มานานเว้ย ลืมสิ่งที่คุณนิดพูดเราก็แซงทำเป็นดีสุดท้ายแบบ
ร้องเลยนั่นไง
เสียงแตกค่ะผ่านมาคู่ขาเสียงแตก น้ำฟังที่กูพูดไหม
จริงเหรอคือให้ร้องทั้งเพลงเลยเหรอ
เออ
คือหมายถึงว่าแกให้ร้องแบบหมายถึงว่า
ไม่ แกบอกให้ฟังแต่เสือกร้อง
ไม่หมายถึงว่าแกร้องแล้วแกก็ปล่อยร้อง
เออ ปล่อยร้องจนจบแล้วแล้วหันมาบอกครูว่าเสียงแตก แล้วมันมีอะไรไหมทำไมไม่ฟัง
โอ้ย
เหมือนแบบปอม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 
แล้วน้ำตาก็ขึ้นมาเอออย่าง
ยังยังตอนนั้นยังแบบ เออแล้วมาบอกว่าเสียงแตกแล้วมีอะไรดีขึ้นไหมทำไมไม่ฟัง
แต่ปล่อยให้ร้องจนไม่เชื่อไม่เชื่อนะ
จนร้องจนจบจบเสร็จแล้วปอมบอกก็เลยหันมาบอกครูว่าเสียงแตก
สเวล
โดนด่าซ้ำ ครูค่ะ มันจะเป็นความทรงจำระหว่างครูกับหนูตลอดชีวิตเลยค่ะ
อาทิตย์หน้าเอาอีกเจอคุณนิดอีก
อืมน่ากลัวเลย
แต่เออเราก็เรียกหูตอนวิวิมานดินอะก็ไม่กดดันเลยนะแบบไม่รู้อะหรือว่าไม่รู้
อืม อืม เนี่ยนะ
เราเจอตั้งแต่หน่วงละเราก็ยังรู้สึกว่าครูเขาใจดี
เออ น้ำเจอหนูติ๊กเอ
สเวล
โดนด่าซ้ำ ครูค่ะ มันจะเป็นความทรงจำระหว่างครูกับหนูตลอดชีวิตเลยค่ะ
อาทิตย์หน้าเอาอีกเจอคุณนิดอีก
อืมน่ากลัวเลย
แต่เออเราก็เรียกหูตอนวิวิมานดินอะก็ไม่กดดันเลยนะแบบไม่รู้อะหรือว่าไม่รู้
อืม อืม เนี่ยนะ
เราเจอตั้งแต่หน่วงละเราก็ยังรู้สึกว่าครูเขาใจดี
เออ น้ำเจอหนูติ๊กเอนี่ก็เจอเพเกิร์ลก็เจอ
เออใจดีป่ะ
เป็นก็คู่กับครูก้อย
เราว่า week เนี้ยเขาต้องมีอะไรมาดลใจแน่ๆเลยเปลี่ยนไปทุกคนขนาดเนี้ย
ครูก้อย บอกไปเลย
ทำไม
พรุ่งนี้หนูร้องดีกว่าวันนี้แน่นอนจ้ะ หนูอุ้ยหนูรักครูใช่ไหม
ไม่มีใครไม่รักครูหรอกเว้ยแก
แต่ครูละอัดเราสน่วมเลยโหวันนี้แบบ
ครูค่ะหนูจุกค่ะหนูกินข้าวอ่ะ
คือถึงกับแบบ ถึงกับแบบกินข้าวไม่ลงอ่ะแล้วคือคือรู้เลยไหมว่าตอนที่ไม่ได้กินข้าว หิวมากแต่แบบมันแบบมันไม่ลงจริงอ่ะแล้ววิ่งไปเดี๋ยวน้ำตาจะเล็ดโหไม่เคยเป็นเลย
ไม่อยากพูดอะไรกะไม่อยากพูดอะไรเลยทุกวันเนี้ย
ทำไม
มันเป็นข้ออ้างมันข้อกังขา เอาดนตรีมันมีเอาแล้วดนตรีสดทำไง ทำไมหนูบอกว่าหนูรู้สึกว่าหนูอะไม่ค่อยเพลงยาพิษมันไม่ค่อยเข้าเส้นหนูเลยค่ะเพราะหนูว่าหนูอะก็ถามว่าปกติร้องไหวไหมไม่เคยร้องเลยค่ะไม่ชอบเพลงนี้
เข้า เอาแล้วทำไม
ก็รู้สึกว่าร้องได้ ก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเพลงนี้แล้วก็บอกทำไมอ่ะหนูรู้สึกว่า sound มันมันไม่เคลียร์หนูไม่ค่อยชอบแบบนี้มันมันตีกันไปหมด
อืมอืมอืม
เออก็เวลาถึงถึงถึงดนตรีสดก็บอกเขาได้นะแต่ไม่ใช่ว่าดนตรีสดไม่เอานี่ก็ไม่เอานี่ไม่เอานี่ไม่
โอ้ใจได้อ่ะคุณน่ากลัว
ค่ะ ก็บอกว่า เออ ไม่คือมันก็เหมือนแบบครูลูกแก้วก็มองอยู่พอเราบอกว่าไม่ชอบเพลงนี้เฮ้ยหนูชอบค่ะหนูต้องชอบ
คุณลูกแก้วอยู่ด้วยเหรอ
หนูชอบเพลงนี้อะไรเงี้ยเออก็เมื่อกี้ไง
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้แบบ คุณนี้ก็แบบไม่ต้องพูดเลยว่าว่าชอบตามันแข็งขนาดนั้นเลย คือโดนโดนตลอดเวลาโดนทุกดอกเลยไม่อยากบอก
แต่เมื่อกี้คุณนี่ยังมากอดเราอยู่เลย ที่คุณนี่ยังมากอดเรา
คุณนี้ก็กอดคุณนี้ก็กอดเขาแหละ
แต่ในใจนี่แบบ
แล้วแบบคำพูดก่อนกลับมาที่ เมื่อวานนะ เมื่อวานประวัติที่ร้องไห้ รักดอกจึงบอกนะ ค่ะ หนูรู้ว่าครูรักหนูค่ะหนูรู้จริง หนูรู้จริงแหละ แต่หนูมันเป็นเด็กอะนี่ไงแล้วเดี๋ยวสักพักนึงคนนี้ก็จะแบบอ้างอีกแล้ว
นั่นไง เขาอ้างอีกแก
พี่จะบอกหนูไม่เด็กแล้วค่ะหนูโตแล้วกูบอกหนูไม่เด็กแล้วครูหนูโตแล้ววีคนี้หนูจะไม่สั่นครูก็บอกจัน ถ้ายังสั่นอีกนะ วีคแล้วนะจัน ครูลุ้นตัวเก่งอยู่ทุกอาทิตย์อะ ถ้าวีคนี้ครูต้องมาลุ้นอีกครูไม่เอา หนูไม่สั่นแล้วค่ะครูวีคนี้หนูมั่นใจให้มันแน่ให้มันจริง
เดี๋ยวพี่จะจำลองคำพูดที่พูดกับปอนให้ฟัง ปอนเนี่ยนะท่อนแรกอะเพี้ยนตลอดเลยครูนั่งรุดทุกอาทิตย์เลยไม่มีวิ่งไหนแทงไม่ถูกเลยเลยยิ้ม
จริงเหรอ
เฮ้ยเสื้อเสื้อ
อันนี้คืออันนี้คือครูพูดหัวพูดขำไง
ใช่ไงไปกับใจไงใช่ไงก็บอกแล้วว่า อารมณ์ต่างกัน
จัน ทุกวันจะมีคำว่านี่มันหกอาทิตย์แล้วนะถ้ายังร้องสั่นอีก
อุ้ยพี่ก็โดนไอ้หกอาทิตย์ร้องสั่นนะโอ้โหสบายสบายพี่ก็โดน
กูไม่รู้จะพูดกับ ไม่ร้องร้องสั่นไม่มีนะลมทุกอาทิตย์ อ่ะตอนซ้อมไงใจใจที่มี ตอนร้องจริงอะ ใจที่มี
ลงลงออกมาจากไหนก็ไม่รู้
ครูก้อยบอกว่าทำไมจันทำไม
ลงออกมาจากไหนก็ไม่รู้
ครูก้อยแบบว่า ทำไมอะเวลาตอนซ้อมครูก็เห็นเราก็เต็มดีอะ
พอพอพอปุ๊บ
ร้องจริงทีไร ใจที่มี มันจะลงมาแล้วนะ
ลงมาจากไหนวะ
เครียดเครียด
ตลกอ่ะเนี่ย
โมโหตัวเอง
เออเราก็เป็นพอร้องดีก็เด้นแน่นเดียวพอร้องปุ๊บ เมื่อกี้เออเข้าใจ feel เลยอ่ะแบบ
เหนื่อยชุง เหนื่อยชุงชิงชุงชัง
ทีนี้แบบมันแบบ peak อะจริงพูดเลยแบบถ้าออกไปจากบ้านนะหนูรู้เลยทีนี้เป็นทีที่แบบ แม่
ไม่อยากคิดภาพอาทิตย์หน้าเลย
อาทิตย์หน้าสมมติเป็น dance แล้วครูเต้นจะต้องแบบ เข้าใจปะ
ครูเปา ไอ้น้ำมึง
พี่ไก่อย่างเงี้ยครูไก่
แต่ชอบครูปาเต้นผู้หญิงอะ
จริงเหรอ
สี่ชอบ
ยังไม่เคยดู
มันดูเป็นผู้หญิงใช่ปะ
แกรู้ป่ะครูไก่ร้องเพลงเพราะ
เขาเป็นผู้ชายที่เป็นศิลปินเว้ยพี่
เขาเล่นกีตาร์ได้เขาเล่นเปียโนได้แล้วเขาร้องเพลงเพราะมากแล้วเขาตอนที่ซ้อมเขามาร้องทุกคนอ่ะและประสาน
ได้ใช่
ad-lib คืออะไรแล้วทุกคนแบบแล้วทุกคนแบบไม่มองคนร้องเลยเว้ยทุกคนมองครูไก่หมดเลยเว้ยแบบไอ้บอกครูไก่แห้งซีทุกเพลงเลยอ่ะ
ครูลูกแก้วก็ร้องเพราะมาก
เออ
ครูไก่ร้องเพลงเพราะมาก
ครูลูกแก้วเสียงเพราะกว่าไอ้จัน จริงจัง
แล้วแล้วเสียงพุ่งมาก
ร้องเล่นของสูงกับมันอ่ะมันเป็น มันเป็นแบบไอเด็กน้อยเลยไปเลยอ่ะ
ครูไก่ร้องโน้ตแบบ โน้ตโน้ตที่พี่ภูมิร้องไม่ถึงครูไก่แบบ ฉันสบายมากแล้วทุกคนแบบ
ใช่
วันนี้ครูป่านเจอครูป่านเจอครูป่านบอก ทำไมครูไก่ตินขนาดร้อง งงทุกคนงง เขาน่ารักเนอะหล่อด้วยแบบดูดี
ใจเย็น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 
เราเป็นแฟนคลับเราบอกเราเป็นแฟนคลับ คือแล้วคือแบบพอร้องร้องอยู่มันเล่นกีตาร์ร้องเพลง
หวังว่า อ่า
โอ้โหใจหนูแตก
วันนั้นเห็นอยู่วันนั้นเห็นเล่นกีตาร์หวังว่า
เอ้ยไม่ต้องออกมาได้เป็นโมง
หวังว่าอาทิตย์นี้ พี่วุ้นจะไม่ตัดคิ้วนะ พี่วุ้น มันลำบากในการใช้ชีวิตหรือเปล่า
หวังว่าทีนี้
น้ำรู้ว่าพี่วุ้นอะ
แม่ของหนูคงจะแต่งให้หนูสวยเหมือนทุกอาทิตย์
อยากให้น้ำสวย แม่แนทแม่แนท
เจ้าแม่นะคะเอ้ยไม่ใช่เจ้าแม่เป็นลูกพี่ทั้งทีม โตสุดเลยเวลาจะพูดอังกฤษด้วยนี่ปวดหัวเลยพูดสำเนียงไม่ถูกจบอเมริกาอีกคืออะไร คืออะไร Good morning every Good morning my name is Zero สองสามนามิแล้วทีนี้ก็ กี่โมงแล้วจันนี่มันบ่ายกว่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย Good Good อะไรนะคะ Good afternoon แล้วก็พูดสำเนียงอังกฤษ Good afternoon
อาจินนี่ อา
my name is
เอ็มันโป๊ตลอดเวลาเลย
เออจะดึงลงอะไรนะ ฮะ
จะอาบน้ำแล้วเนี่ย
ฮะ
เสียงหายเลยเนี่ยมัวแต่เมา
เราหายแล้วมาแล้วเว้ยเรารู้สึกดี
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่า
ได้แน่แน่พวกเนี้ย โน้ตนั้นน่ะเองโอ้
เคยได้ไหมโดยเฉพาะน้ำกับคิว
ทำไม
เสียงหายไงแล้วมาแหกปาก
เจ็บหู
เสียงแหบ
ขนาดนี้
แล้วพี่คิวแกก็ดัน
อ๋ออุ้ยลืมครูบอกว่าถ้า ถ้าเป็นไม่ได้วันเนี้ยไม่ต้องพูดเลยนะ
พรุ่งนี้ต้องไม่พูดเลยอะน้ำอะ Last Friday night ไม่ไม่ไม่อย่าสะบัดได้ไหม
มันชอบสะบัด
ขอออกไปตรงๆได้ไหม ไม่ออกไปตรงๆทีเดียวค้างไว้ดิ อ่าแล้วจะไปไหนก็ไปต่อ
แล้วเราจะเก็บมือยังไงอะ
จะไปไหนก็ไปต่อ
แบบได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี
อ่า ดีสักวัน
ถ้าเราเอาลงเลยก็ได้ใช่ไหมแต่ไม่ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ อย่าสะบัดหัวเห็นแล้ว
มันชอบสะบัดหัว
เห็นแล้วหงุดหงิดชอบหรือไม่ชอบ
จันอะ
ชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ชอบมันสะบัดเองเพราะว่า
ยังยังอีกยังอีกยังอีก
เออ ทาลิปมันไหม
ลิปมันของใคร
ของใครนะใครวีสิบเอ็ด
เอาไปวางไว้ตรงนั้นสักกูลืมว่าเป็นของตัวเองเนี่ย นะ
ยาทาไหม
ทางบ้านคะ วีคนี้หนูรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ
ไม่มั่นใจทุกวีกอะ
ทางบ้านค่ะ
แต่จันอยากบอกทางบ้านว่า ทุกวีที่จันไม่มั่นใจอะจันตั้งใจมากเลยนะคะ ตั้งใจจริงๆ ถึงมันจะออกมายังไม่ค่อยดีแต่ก็ตั้งใจจริงๆนะคะ
วันนี้มีพี่ไปตามที่โรงพยาบาลอีกแล้ว เขาบอกว่าไม่ต้องเครียดนะที่ดูตั้งแต่วีคแรกมาจนถึงวีคนี้นะพัฒนาขึ้นมากมากเลยแหละ นี่
แล้วพี่ก็ฝากไปบอกจักรจันทร์ด้วย ใช่ไหมคะทางบ้านค่ะ
แต่พี่เขาไม่ได้ตั้งใจจะคุยด้วยนะคะ เอาเรื่องพี่เขาอีกเออ ไม่ใช่อีกครับ เขาบอกว่าเราว่าสู้ๆให้เขานะ
หนูเดินเป็นอันนี้ได้ไหมอะเต้นอาราบิก
เรียนมาแล้วอันนี้
ให้เธอได้พักพิงอิง และนอนหลับไหล เก็บดาว เก็บเดือนมาร้อยมาลาย เก็บหยาดน้ำค้างกลางไผ่ มาคล้องใจเราไว้ รวมกัน ฝากฟ้า มาสาน ผักทองเพื่อรักละมุน คอยผมเมื่อเธอไม่อุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เพียงไว้มา ให้เพียง ให้เพียง กรุณาฟัง